ไปแล้วมอบรางวัล เดี๋ยวเริ่มกิจกรรมกันอีกนิดนึงถัดไปนะคะเชิญด้านล่างเวทีได้เลยค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกิจกรรมกันอีกนะลูกนะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะลูกค่ะ เสร็จแล้วเอามีการเปลี่ยนกันอีกโอ้ เสร็จแล้วลูกเชิญด้านล่างเวทีค่ะขอบพระคุณทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะรับชมการแสดงความสามารถของลูกๆอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะรอบต่อไปนะคะรอบนี้จะเป็นการแสดงของโรงเรียนอนุบาลอัชรานะคะในชุดสวยเด้งดึงโอ้โห สวยเด้งดึงเข้ามานะคะ ฝึกสอนโดยคุณครูสุนารัตน์เทียนจันทึกนะคะภายใต้การอำนวยการแสดงของท่านผอ.อัครเดชอินทรสถาพรนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาล
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วตังค์เท่าไหร่แล้ว900ขาดเท่าไหร่
อ้าวเขาทำอะไร
อีกเหลืออีกกี่คน
เต้นเต้นรางวัล
ไอ้ขวัญไปไหนวะ ดูเร็วๆแล้วใครมีส่งอ่ะก่อน500อ่ะ คนพอนะครับพอ เดี๋ยวไอ้ขวัญไปไหนวะตังค์
เด็กหญิงวริศราศรีสุวรรณ วริศราศรีสุวรรณประจำวิทยานุสรณ์นับ สอง เด็กหญิงวริศราศรีสุวรรณจากระดมวิทยานุสรณ์นับ นับ สามค่ะจับเลยค่ะโอ้โหหมูเด้งหมูเด้งเรียกว่าหมูเด้งมา มาแล้วนะคะ โรงเรียนเดิมเลยใครเอ่ย เอาไว้เอายังไงเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ว่าไงคะถามไปแล้วเอาไง โอ้ ไม่ทันแม่ ไม่ทันไม่ทัน โอ้มัวแต่เลินเลยเอาไว้เอาไว้โอ้เอามาต่อไปนะแม่มีรางวัลปลอบใจตั้งตัวน้อยๆไหม ตะก็ ตัวน้อยๆแม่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  ตัวนี้แทนเนาะ ตัวนี้แทน ต่อไปเป็นการมอบรางวัล มาถึงแล้วเอารางวัลไหนก่อนดี รางวัลไหนก่อนดีคะเอาจักรยาน เตรียมคูปองในมือนะรักษาปีสละสิทธิ์นะแม่เนาะแม่ลูกไปเล่นแทมโพลีนเต้นบ้านลงอยู่แม่เตรียมคูปองไว้สิทธิ์ให้พร้อมนะ จักรยานสนับสนุนโดยร้าน AR คอมพิวเตอร์นะคะAR คอมพิวเตอร์อันแรกนะคะใครที่จากท่านรองปลัดนะคะ มาแล้ว
ที่เลือกเอง
ไอ้ ทำการบ้านมาดีโรงเรียนไหนลูก
ครับ โรงเรียนบ้านกุดหัวช้างครับ
ไอ้ มาไกลจากกุดหัวช้างอันหนึ่งรางวัลเลือกเลยลูกไปหาพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ หาพี่ๆเจ้าหน้าที่เลยครับไปหาเจ้าหน้าที่ครับโอ้ย อ่ะที่เหลือเขาตอบไปแล้ว เอาฉันก็เล็งแต่รางวัลอยู่นี่แหละสนใจฉันเดิม นะคะ อยากโชว์สเต็ปมาเยอะอยากโชว์สเต็ปสักหนึ่งสเต็ป นี่ นี่ ลูกขึ้นมาทางไหนตะกี้เนี่ย ลูกสาวมาทางไหนลูกโอ้ สาวเดี๋ยว สงสัย แจ็คกี้น่ะบอกว่ากี่คนเหรอ บอกสักคน แกว่าฉันโต๊ะเลขไหม ฉันบอกนะไปเรียนใหม่ไหมวุ้ เอ้าลูกสาวมายังไงเนาะ เด้อ สวัสดีค่ะ โอเค โอเค พอไหมลูก เดี๋ยวพอแล้วนะครับ คือเดี๋ยว10 คนนี่10 คนแล้วใช่ไหม โอ้เดี๋ยวนับใหม่ก่อนเนาะ เดี๋ยวลองทดสอบคณิตศาสตร์การนับเลขคุณครูสอนตั้งแต่อนุบาล ยัดเอา หนึ่ง สองสามสี่ห้า เก็บเป็นตัวเลข เก็บเป็นตัวเลขนะคะ ของรางวัลเริ่มต่อไป นะคะ เป็นกีตาร์ กีตาร์นะ กีตาร์นะเหล่ไว้ เหล่ไว้นะ เหล่ไว้นะคะ กีตาร์ตัวนี้นะคะ คำถามมีว่า คำถามมีว่า ตาเป็นนะ